พัดมากี่ห
จะได้ยินไหมเนี่ย
น
วันนี้คือวัน meeting
มีสับสน
โคราช โคราชครับมีสมาชิกใหม่เพิ่มเยอะเลย
บางคราวอยากจะก้าวเดิน
ดูบรรยากาศรอบข้างครับบรรยากาศรอบข้างครับ
วันไม่รู้เดือนไม่เห็น พี่ไม่เด่นไม่เพื่อเธอ โอ้รักเงยคงไม่ไกลเกินกว่าใจเราเอง
ให้สมาชิกใหม่แนะนำตัวสิ
อย่างน้อย
สมาชิกใหม่เพิ่งยืดผมมาแนะนำตัวหน่อย
ยังมีฉันนี่คน
สวัสดีครับชื่อเด็กชายหมูไม่อายปาก
ไม่เคยสน แม้เธอไม่เคยมีใจ รู้ว่าเจ็บ ฉันเองยังจำฝังใจ แค่อยากมีรักที่เข้าใจ
สวัสดีครับ
ไอจีโบลงมาจีโบ
ที่รักเธอ
มีสมาชิกใหม่อีก 2 ท่านครับ
เพียงสักครั้ง แค่เธอเลี้ยวมองดูฉัน
ไม่มีครับไม่มี ไม่เห่าไม่มีครับเห่า
ความผิดหวัง
เห็บนะหาเห็บ
ฉันรู้เข้าใจมันดี
สวัสดีครับ
ไม่อยากท้อแท้แม้ไม่มี
ตอบไม่ถูก
ใครเลยในยามนี้ รู้ไว้คนดี
ว่า
ยังมีฉันมีคน
ตอนพี่โอถามอะไรถังน้ำมันของใคร้
ไม่อยากท้อแท
จางแขกตอบไปไปซ้ายไปขวาอะไรวะ
แม้ไม่มี ใครเลยในยามนี้
มันต้องมีคนสักคนถูกอ่ะ
รู้ไว้คนดี
กันแดดไม่เอาไม่อยู่
ไม่ผมไม่ดื่มพี่ผมไม่ดื่ม
ก็ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันเพื่อคึกคักสมัยว่าบรรยากาศมันดึก หลายท่านเดี๋ยวว่าค่ำก็จะง่วงนอนกันนะครับ ฟังเราคนไม่ชอบเป็นใหญ่สักเพลงก็แล้วกันเนาะ
สีเหมือนผสมแป๊บซี่หน่อยไหมจะได้เหมือน
โอ้ยง่วนง่วนกับปลาหมึกใหญ่เลยนั่น พันใหญ่เลย
ไม่มีใครสนใจโช้คหน้าเกียร์บ้างเหรอ
Prince of Blue Fire, Prince of Blue Fire, Prince of Blue Fire,
พอดันเบาใช่ไหม
Prince of Blue Fire.
นี่แล้วใครจะช่วยกินเนี่ย
พี่เอแกมาไม่ได้
ไม่ไหวป่ะ
ที่ได้นะครับเป็นจุดนะครับจะเป็นเพลงสำคัญ
หิวมาจากไหนครับเนี่ย กินอย่างเดียวเลย
ไม่ได้กินอย่างเดียวกินหลายอย่างด้วย
โอเค
ดอกกระเจียวมาใช่ไหม
สนุกสนุกกัน
ตอนจับแกบอกมัน แกบอกลูก
มาสามชาติ
ไม่มีทาง
โค้กสมัยแล้วกัน
ซัดมาแล้วไม่มีติดแน่นอน
กีตาร์ก็เดินแล้วก็
สตาร์ท
ให้มันกันได้เรื่อยๆนะครับ
สักทีดิ
พอเรียกบอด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 
นะ
คาโบตัน
ก็รู้อยู่ไหม อันนี้รางวัลที่หนึ่งครับ อันนี้รางวัลที่สอง
เชลเอสวันเอส
ใคร
ที่ว่าหน้ามันไม่เสมอ